พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศักดิ์สมชายครับ
อยู่ที่จังหวัด
ชลบุรีครับ
อยู่ชลบุรีเนาะและอยู่ที่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
14ครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ158
เราน้ำหนักปล่อยๆให้ไหร่
44ครับ
เป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรมรกตเนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เลยครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ได้ดูนิดหน่อยครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอะ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์ไปครับ
แล้วเดี๋ยวมีอะไรไปแก้ไขบนเวที
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อย
ไหนมา
ที่นี่ครับ
ที่ออแท็ก
เอ้ย ที่ระยองครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
ช่างต่อยต่อยเวทเท่าไหร่
42ครับ
42แล้วเป็นไงชนะหรือแพ้ที่นู่น
ชนะน็อกครับ
อ๋อชนะน้องมาด้วยแล้ววันนี้มาต่อยเวทที่
ครับ 41ครับ
41เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
พอดีครับ
มาพอดีเลยร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
แล้ววันนี้เราต่อยเขาปอกิโลนึง มีปัญหาไหมเรื่องการต่อเนี่ย
ไม่นาน
<laughs> วันนี้ก็มาเต็มที่
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาชนะกับค่ายด้วยเนาะ
พอครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ผมมา3ครับ
3 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
16 17ครั้งครับ
เราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับครับ
ขอให้น้องโชคดีนะขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเพชรมรกตนอนาคสุวรรณครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นอนาคสุวรรณครับ
อยู่ที่
โรงเรียนกีฬากรุงเทพครับ
ไทยญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
และอยู่ที่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
ก็มีเจ้าเพชรเด็ดแสงครับ
แล้วเพื่อนพี่ในค่ายช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
14กำลัง15
เราคือสูงเท่าไหร่
150ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆก็43 44ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับธนภัทรเนาะเคยต่อยเขาไหม
ใช่ครับ ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ครับ ติดตามแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยเข่าเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็1-2ยังไม่เร่งครับมาเร่งยก3ครับ
ก็1-2ดูเขาไปก่อนแล้ว3-4ค่อยว่ากัน
ใช่
ล่าสุดต่อยไปที่
ระยองครับ
วันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงชนะหรือแพ้
แพ้ครับ
แพ้คะแนน
ครับ
แล้ววันนี้เข้ากรุงเทพนี่ก็ช่างต่อยเนาะ
ใช่
วันนี้ต่อยที่เวทเท่าไหร่นะเรา 42 เขา41 อ๋อต่อยเรากิโลนึง
42 ครับ ครับ ใช่ครับ
มีผลไหมคิดว่า
น่าจะมีผลครับ
ก็ได้กำไรนะ
ครับ
แล้วที่สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ซ้อมหนักก็เกินมา 0.7 ครับ
.7 ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้วิ่งกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
ใช่ครับ
พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ยังไม่ได้คุมครับ
ปล่อยมาเลย
ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟแล้ว
30 กว่าครั้งครับ
เราคนจังหวัด
นครราชสีมา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพชรมรกต นอนาคสุวรรณครับเต็มที่แน่นอนครับ
วัน นี้เปิดหัวคู่แรกด้วย
ใช่ครับ
ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ